นี่ หน้าตาก็ เริ่มสวยละเห็นไหมครับท่านผู้ชม เนาะ สีสันมาแล้วสีสันมาแล้ว นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่ Angkhang กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราไม่มาเช้านะวันนี้เรามาบ่าย เรามาทำเมนูผัด เส้นข้าวซอยนี่ฮะเส้นข้าวซอยหรือว่าเส้นหมี่เหลืองของ ไทยใหญ่กันดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นแบบสูตรไทยใหญ่นะครับแต่เป็นซันแบบ สูตรง่ายๆกินกันยามเที่ยงวันหยุดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่โดยที่เราจะใช้ อันนี้ฮะ แฮมหมูอร่อยนะครับหั่นเตาเอามาผัดเส้นกันนะท่านผู้ชมหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงนะก็รอชมได้เลยนะครับที่แน่ๆเราจะใช้ซอสมาโยนะฮะทัฟเฟอร์มาโยเนี่ย จิ้มกับเส้นนะฮะเอาราดหน้าเส้นอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชม หน้าตาจะเป็นยังไงนะรสชาติจะเป็นไงรอ รับชมกันได้เลยครับ โอเคท่านผู้ชมเรามาผัดกันเลยเครื่องปรุงก็จะมี กระเทียม แล้วก็พริกนะฮะตำ ใส่ด้วยกันแล้วก็ผัดเลย ผัดจนหอมแล้วท่านผู้ชม ง่ายๆครับ ต้องมีรสพริกหน่อยไม่งั้น มันจะไม่ ได้รสชาตินะท่านผู้ชมรสชาติจัดจ้านหน่อย แบบนี้เลย นี่ฮะตามด้วย นี่ครับท่านผู้ชม แฮมหมูอร่อยหั่นเตามา ใส่หมดเลย นี่ใส่แค่นี้ก่อน เยอะเหมือนกันนะ ไฟแรงครับไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับเพราะว่า ส่วนผสมของเรามัน ส่วนมากมันก็ สุกแล้วนะ เราแค่มาเพิ่มรสชาติมัน หั่นเตาน่ากินมากท่านผู้ชม คราวแล้วก็ทำไปรอบนึงแล้วอร่อยมาก เรียบร้อยก็ตามด้วยไข่ครับ นี่ เพิ่มความนัวครับเพิ่มไข่ครับ วันนี้เป็น พ่อครัว โอ้ย เส้นเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับต้องไข่เยอะหน่อย นี่ รอไข่สุกนิดนึงครับแล้วเราค่อย ยีไข่ นี่ไม่ต้องไฟแรงครับใจเย็นๆฮะ นี่ท่านผู้ชมบรรยากาศก็ วันนี้อากาศดีฮะ ไม่มีฝน ที่จริงทำไข่กระทะก็น่าจะอร่อยนะแต่ใช้ เนี่ยฮะแฮมหมูหั่นเต๋าเนี่ยเป็นส่วนผสม น้ำมันก็ได้จากหมูนี่แหละท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดสุดยอด นี่ครับท่านผู้ชมตามด้วยแครอท ผัดต่อสักแป๊บนึงครับ ถ้าชอบสุกมากก็ผัดนานมากนะท่านผู้ชม สุกไม่มากก็แป๊บเดียว แครอทมันสุกง่ายอยู่แล้วครับ นี่โอ้โห ที่จริงกินอย่างนี้กับข้าวก็ได้แล้วนะ แต่เราจะเอา เรียกว่าอะไรนะฮะเราจะเอาเส้นใส่เข้าไป เดี๋ยวเราผัดนี้เสร็จเดี๋ยวเราเอาผักกาด ขาวปีนี่ผักกาดขาวปีนี่ใส่ แป๊บนึงครับขอเส้นมันยุบ แป๊บนึง โอเคตามด้วยผักครับ เดี๋ยวก็ใส่เส้นปิดท้ายไว้คลุก อย่างเดียวเลยเน้นผักท่านผู้ชม ผักบนดอยเยอะ ชาวบ้านใจดีเอามาให้เรากินทุกวันเลยครับ ผัดต่อไปครับผัดต่อไป เหมือนกระทะมันจะเล็กไปหน่อยนะ คนครับคน เพิ่มรสชาติครับ รสดี ใส่ลงไป ยังไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวตอนกิน เผื่อใครอยากจะปรุงต่อได้อยู่ น้ำตาลนิดนึง ใส่ลงไป นี่ เรียบร้อยก็ผัดต่อครับ ผักกาดเรามัน ยุบเร็วเลยยุบเร็วอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับนี่ เดี๋ยวก็เหลือนิดเดียวละ นี่เห็นไหมครับมันหายไปแล้ว เมื่อกี้เต็มหม้อเลยท่านผู้ชม ตอนนี้หายแวบเลย ดู โอ้หอมมากเลย โอ้โห บางคนมาทางเหนือก็อยากจะกิน ผัดหมี่ยูนานอย่างเงี้ยเนาะก็คล้ายๆกันครับก็ผัดแบบนี้แหละ ผัดแบบนี้ก็อร่อยละ นี่ครับท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็แบบใส่ หมี่เหลืองลงไป หมี่นี่หาซื้อได้จากตลาดทั่วไปนะท่านผู้ชม นี่ฮะ ห่อหนึ่งก็ได้ตะกร้าหนึ่งแบบนี้เลยท่านผู้ชมเนาะ เราคงผัดไม่หมดละ วันนี้ก็อยู่กันหลายคนอยู่นะ นี่ เราก็ คนต่อครับ นี่ หน้าตาก็ เริ่มสวยละเห็นไหมครับท่านผู้ชม เนาะ สีสันมาแล้วสีสันมาแล้ว นี่ โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยละเดี๋ยวเรา ตักใส่จาน เดี๋ยวคนอีกหน่อยครับ แล้วเราก็ตักใส่จานแล้วก็ กินได้เลย ถ้าอยากเพิ่มสีสันอีกหน่อยก็ ใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะซอส ซีอิ๊วดำนะฮะหยดหยดหยดไปนิดนึงมันก็จะได้เพิ่มสีสันหน่อยนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันครับเรียบร้อย นี่ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราผัดเส้นเสร็จเรียบร้อยเรามาทอดนี่ต่อ กันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับกับไส้กรอกไก่ mini smoke นะฮะ mini smoky นะท่านผู้ชมง่ายมากอันนี้ขนาด3กิโลนะท่านผู้ชมเนี่ยเหมาะสำหรับเอาไปทำขายมากๆเลยครับราคาถูกกว่าในแมคโครด้วย นี่ฮะยี่ห้อ AFM เลยเราจะมาทอดนี้กินคู่กับเส้นของเรานะครับจิ้มกับซอส มายงนี่เลยนี่เขาบอกว่าอร่อยมากรสชาติมันจะเป็นไงเรามาทอดกันเลยครับ สวัสดีครับก่อน
แค่เดี๋ยวนี้
สวัสดีครับก่อน เราไม่สวัสดีเหรอสวัสดีก่อน
ใช่ค่ะ
เรามากินลูกไส้กรอกทอดกันครับ
น่ากินรสไส้กรอกทอดค่ะแม่
มาฮะเรามาทอดกันครับ
มาเดี๋ยวนี้ครับผมงานกำลังจริง
นี่ฮะผัดเส้นเรียบร้อย ตามต่อด้วย ทอด หมูสโมกแล้วกันนะครับ นี่สุดยอดสุดยอด รอตอนเสร็จเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม น่ากินมากๆโอ้โหผัดเส้นของเราก็ใช้ย่อย นี่เหมือนผัดหมี่ยูนานไหมครับ มา มาชิมกันครับ มาท่านผู้ชม
หรือว่าขนมเส้น
ถ้วยใหญ่แบบนี้เลยท่านผู้ชม ไม่ต้อง นี่ จัดเต็มครับจัดเต็ม เสาะหา แฮมหมู <laughs> นี่ ว้าวสุดยอดหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลย เรียบร้อยครับไปชิมกันครับ มาชิมกัน
ฮะ
นี่ท่านผู้ชมอ้าวนัด
เอา
เอาไส้กรอกนี่ใช่ไหมครับ
อร่อย
นี่ครับไส้กรอกหนึ่งนี่บีบซอสใส่ครับซอสมายงของเรา เดี๋ยวเรามาชิมกัน ซอสอร่อยจิ้มกับอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมอ้าวนัดไปเลย
อืม
ร้อนนะลูก ปิดก่อนกินก่อน
ก็หอม ก็ว่า
ชิมเส้นครับชิมเส้นเป็นไงบ้างครับ
ชิมไส้กรอกอยู่ค่ะ
<laughs> ร้อนค่ะ ชิมเส้นหน่อยครับชิมเส้นหน่อย นี่
อืม
นานๆจะเป็นพ่อครัวทีครับ
อืมอร่อยนะ
<laughs> นี่เดี๋ยวผมชิมบ้าง เดี๋ยวผมชิมบ้าง มา ชิมเส้นก่อนชิมเส้นก่อน นี่ โอ้โหแบบนี้นะผู้ชม
ก็อะไรนะ มันมีน้ำโคกลูกเดี๋ยวเอาน้ำโคกกับเรา
น้ำขวดเตียนมามากิน
มันไม่มีเดี๋ยวแค่ไปซื้อแค่เวียงอ่ะ
อร่อยมาก มันเข้ากับแฮมลูกเต๋ามากเลยเนาะ
อืมอร่อย
ไม่ต้องใช้หมูนะท่านผู้ชมใช้แฮมแทนเนาะ อร่อย สุดยอดเลยครับ
มาเลยเดี๋ยวกินข้าว มา
ไม่ลอง
เอาครับท่านผู้ชมดู
ถ้าไก่มันจะถูกกว่า
เอากินเลย อะไรไหมครับ
ครับ
อีกา
อีกามากขนาด
โอ้โหเอาเส้นไหมไม่เอาเส้นเหรอ
ถ้าอยากเองก็ได้
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอเส้นเนี่ยไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
โอ้กินแต่ข้าวอยากกินแต่ไส้กรอกเหรอ โอ้โหอร่อยไหม
อร่อย
อ๋อจิ้มซอสเหรอนั่นจิ้มซอสด้วย
ไหน
นี่ไงนี่ไงซอสนี่ อร่อยมากเลยโอเคครับท่านผู้ชมเรามาชิมไส้กรอกกัน นี่ท่านผู้ชม สุดยอดสุดยอด
นี่บอกกระป๋อง
อร่อยมากเลยครับ
ข้าวซอยไหนดอก
นี่ท่านผู้ชม จิ้มครับจิ้มซอสจิ้มซอสนี่ฮะ ดู สุดยอด
เป็นไง
เอานี่ไงนี่ไงมาชิม
80
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอ้โห นี่นี่นี่
เขากับตัก
บ้านมาก็มี
ตักแหลกให้เขาแล้วก็ตักซุปคนถ้วย
ร้อน
น้ำข้างอ่ะ
จะอร่อยอร่อยมากเลยสุดยอดสุดยอด
ต้มกินกับพะแนง
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อีกอ่ะ
อีกมากหนัก
ไม่ได้หลาย
มาท่านผู้ชม ดู ผัดเส้น
ก็รอเขาขึ้นมาเขาก็ลงไปด้วยกันน้องหอมจะเอาหมูกิโลกับฟังไว้
พรุ่งนี้ให้ฉัน
เอาที่มันเขาซอยละ
อ๋อ แฮมอร่อย เดี๋ยวไส้กรอก ราดซอส จิ้มกับซอสนี่ครับท่านผู้ชม เนาะ อร่อย ซอสนี่จิ้มกับอะไรก็อร่อยเนี่ย เดี๋ยวหมูกระทะ ยังไม่ได้จิ้ม ต้องลองจิ้มหมูกระทะด้วย
ง่ายอย่างค่ะข้าวราดแกง
เนาะ
สองอย่าง
ร้อนครับร้อน อร่อย มาสุดยอด
ถ้าข้าวกล่องมันก็จะได้อย่างเดียวแล้วก็อันนี้
โอเคครับท่านผู้ชม
อิ่มเลยเนาะ
ขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะครับ
จำน่าละน่าจะกินอ่ะ
โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็เรียบร้อยละสำหรับเมนูผัดหมี่แล้วก็ไส้กรอกไก่ นะฮะวันนี้อร่อยมากๆเลยอร่อยไหมครับ
อะไรครับ
นุ่นตอบนุ่นตอบนุ่นตอบนุ่นอร่อยไหมครับ
อะไรครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เรียกกันใหม่คลิปหน้าครับ
สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้ แล้วเร็วนี้แล้วกันเนาะรับรองว่าสนุกแน่นอนเดี๋ยวจะหาเรื่องสนุกๆมาให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ